นี่นะครับถ้าสมมติว่าเราไม่มีการจัดไฟนะครับผมใช้เลนส์กับกล้องตัวเดิมเลยนะครับภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมดีกว่าครับ ก็ต่างกันมากเลยนะครับสำหรับการจัดไฟโดยใช้ไฟต่อเนื่องกับไฟบ้านนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับแยมจาก1985 Production นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับข้อดีของการใช้ไฟสตูดิโอหรือไฟต่อเนื่องในการถ่ายทำนะครับการใช้ไฟสตูดิโอหรือไฟต่อเนื่องแบบนี้นะครับถือว่าสำคัญมากๆในยุคนี้เลยนะครับและถ้าหากเราเลือกใช้ไฟที่มีคุณภาพนะครับภาพที่ได้นะครับก็จะดูเป็นมืออาชีพนะครับความสำคัญของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับช่วยให้การถ่ายภาพใน indoor หรือว่าในที่ร่มแบบนี้นะครับมันทำให้ภาพสวยขึ้นแบบ 100% เลยนะครับหากว่าเราใช้กล้องหรือเลนส์ดีแค่ไหนนะครับถ้าเราไม่มีการจัดไฟแบบนี้นะครับภาพก็จะมืดนะครับถ้าหากเราใช้ไฟบ้านปกตินะครับภาพก็จะไม่สวยนะครับนี่นะครับถ้าสมมติว่าเราไม่มีการจัดไฟนะครับผมใช้เลนส์กับกล้องตัวเดิมเลยนะครับภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโดยดูแล้วนะครับมันก็คงไม่ดีแน่ๆเลยนะครับนี้นะครับผมเปิดเป็นไฟบ้านซึ่งไฟบ้านเนี่ยครับแสงนอกจากแสงที่มันไม่พอแล้วนะครับแสงของมันเนี่ยครับก็ไม่ได้คุณภาพด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมดีกว่าครับ ก็ต่างกันมากเลยนะครับสำหรับการจัดไฟโดยใช้ไฟต่อเนื่องกับไฟบ้านนะครับข้อดีต่อไปนะครับก็คือสร้างโทนภาพได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ตามนะครับรวมทั้งยังทำให้คอนเทนต์ของเรานะครับดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและข้อต่อไปนะครับก็คือช่วยให้เราทำคอนเทนต์ได้ทุกเวลานะครับต้องบอกเลยนะครับว่ายุคสมัยนี้หลายคนนะครับหันมาทำคอนเทนต์ลงแพลตฟอร์มต่างๆนะครับและส่วนใหญ่ก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ทำคอนเทนต์วิดีโอไปด้วยนะครับบางคนทำเป็นอาชีพเสริม บางคนเพื่อทำตาม passion ของตัวเองนะครับการมีไฟต่อเนื่องหรือไฟสตูดิโอแบบนี้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายทำได้ทุกเวลาทุกสถานที่เลยนะครับไม่ว่าจะเช้าจะมืดหรือหลังเลิกงานนะครับก็สามารถที่จะจัดไฟเพื่อถ่ายแบบนี้ได้เลยนะครับ ไฟต่อเนื่องถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ โดยทั่วไปแล้วมีกี่แบบ และเราจะดูอย่างไรให้เหมาะกับงานของเรานะครับ โดยผมจะแบ่งเป็น 3 ประเภทหลักๆนะครับ เริ่มต้นที่อันดับแรกนะครับ เป็นไฟหลอดเกลียวนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ขายของออนไลน์นะครับ ก็จะมีไฟในลักษณะที่เป็นหลอดเกลียวนะครับ ใส่ไว้ข้างใน softbox มันก็จะให้ความสว่างนะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าคุณภาพของไฟหลอดเกลียวแบบนี้นะครับ มันให้ความสว่างจริงครับ แต่ว่าค่าสีต่างๆ ตามมาตรฐานเนี่ยมันให้ค่าสีที่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ มันก็เหมือนกับเราเปิดไฟบ้านนะครับ แต่ว่าเป็นไฟที่เคลื่อนที่ได้แล้วก็สว่างนะครับ เวลามันมากระทบกับหน้าของเราเนี่ยครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะให้สีที่ไม่ตรงนะครับ เวลาภาพออกมานะครับ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมจึงไม่แนะนำนะครับ และต่อไปนะครับ เป็นไฟต่อเนื่อง LED COB เวลาเราซื้อนะครับ จะให้ไฟมาเป็นหัวเลยครับ แล้วก็หาขาตั้งไฟ softbox มาใส่นะครับ ไฟพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะให้ค่าสีที่ค่อนข้างตรงนะครับ ให้เราสังเกตสเปคหลักๆ โดยทั่วไปนะครับ ก็คือให้ดูที่ค่า CRI ให้ได้ 95 บวกขึ้นไปนะครับ และก็มาดูที่ค่า TLCI ให้ได้ 90 บวกขึ้นไปนะครับ ค่า 2 ตัวนี้ครับเป็นค่าพื้นฐานที่ไฟ LED COB ต้องมีนะครับ เพราะว่ามันจะให้ค่าสีที่ค่อนข้างตรงนะครับ แล้วก็เวลาแสงมากระทบกับหน้าของเราแบบนี้นะครับ ภาพที่ได้นะครับ สีผิวก็จะดูสีตรงแล้วก็สวยเป็นธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เป็นตัวไฟ LED COB เหมือนกันนะครับ ก็มีหลายรุ่นให้เลือกใช้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ราคา 1,400ถึงราคาเป็นหมื่นเลยก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์กำลังไฟและยี่ห้อด้วยนะครับ และต่อไปไฟ practical หรือไฟประดับตกแต่งนะครับ มันจะช่วยส่งเสริมอารมณ์ของภาพให้ดูมีสีสันที่สวยงามนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวไฟสีแดงๆที่เพื่อนๆเห็นกันตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันอยู่เยื้องออกไปนะครับ ผมยิงให้เข้ามาแบบนี้นะครับ โดยสรุปแล้วนะครับก็คือไฟต่างๆที่ผมพูดมานะครับ แล้วแต่งานแล้วแต่budget ของเราเลยนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ก็อยากจะให้มีไฟ LED COB สัก 1 ตัวนะครับ ราคาจะ1,400 1,500ก็ได้นะครับ ผมมั่นใจนะครับว่ามันดีกว่าไฟที่เป็นหลอดเกลียวแน่นอนครับ และถ้าหากเรามีไฟ practical นะครับแบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยทำให้ภาพเนี่ยมันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังเลือกซื้อไฟต่อเนื่อง เพื่อเอามาใช้งานถ่ายวิดีโอ ถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายภาพนิ่งต่างๆนะครับสำหรับข้อมูลไฟที่ผมยกมานะครับมันก็เป็น basic พื้นฐานให้กับมือใหม่นะครับถ้าหากใครอยากจะเจาะลึกให้มากกว่านี้นะครับก็สามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับว่าไฟเนี่ยมันแบ่งย่อยไปอีกกี่แบบที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เอามาพูดนะครับและถ้าหากใครมีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก็จะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับรวมถึงใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม 1985 Production นะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคในการถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอ รวมถึงการรีวิวอุปกรณ์ production gadget ต่างๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ